ร่างของมาร์ตี้ลงไปนั่งซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์ของแมท
ท่าทางจะถูกใจไอ้หนุ่มน้อยนี่มากเลยสินะยายเกาสิงั้นเรามาเริ่มแข่งกันเลยดีกว่า
ทั้งคู่ตกลงกันไว้ว่าเส้นชัยคือสุดปลายทางถนนเส้นใยแสง หลังจากนั้นทั้งยายและนักข่าวหนุ่มก็ตั้งท่าเตรียมพร้อม รุ่นน้องเจ้าของมอเตอร์ไซค์ของแมทออกมายืนรอให้สัญญาณด้วยความตื่นเต้น พอสิ้นเสียงนักแข่งทั้งคู่ก็ทะยานออกตัวกันไปด้วยความเร็วสูง การแข่งขันค่อนข้างสูสีกัน ยายสปีดมีท่าทีแปลกใจเล็กน้อย ส่วนทางแมทก็มีท่าทีมั่นใจเป็นอย่างมาก แต่มาร์ตี้ที่นั่งซ้อนท้ายอยู่ดูจะไม่ชอบความเร็วสักเท่าไหร่ เขาร้องโวยวายและดิ้นไปมา แขนสองข้างกอดแน่นที่ลำตัวของแมท หน้าตาตื่นตกใจเหมือนคนที่นั่งรถไฟเหาะตีลังกาในสวนสนุกทำให้การควบคุมมอเตอร์ไซค์ของเขายุ่งยากทุลักทุเลมากขึ้น แถมถนนบางช่วงก็ค่อนข้างขรุขระ แต่มันไม่ใช่ปัญหาของยายแสง ยายแกยังพุ่งทะยานด้วยความเร็วสูง แถมยังโชว์กระโดดตีลังกาหลบหลุมลึกบนถนนได้อย่างง่ายดาย
เฮ้ย อยู่นิ่งๆสิวะไอ้หนู
แมทตะโกนบอกมาร์ตี้ แล้วสักพักหนึ่ง นักข่าวหนุ่มก็เริ่มรู้สึกว่าร่างที่ซ้อนอยู่สงบนิ่งมากขึ้น เขาคิดไปว่าไอ้หมูนี่มันก็พูดรู้เรื่องเหมือนกันแฮะ แต่พอหันกลับไปมองก็พบว่ามาร์ตี้แค่หวาดกลัวความเร็วมาก จนสติหลุดดวงตาล่องลอย คงจะสลบไปแล้วนั่นเอง แต่อย่างไรแขนเขาก็ยังคงกอดแน่น ไม่มีท่าทีว่าจะร่วงลงไป แมทอาศัยจังหวะนี้บิดคันเร่งจนสุด ความเร็วพุ่งสูงจนแซงยายแสงไปได้
เป็นไงล่ะยายผี อึ้งไปเลยสิ
นักข่าวหนุ่มหันไปเย้ยยายแสง ร่างของผีร้ายยังคงรักษาระดับความเร็ว และสบตาเขานิ่งสงบไม่หวั่นไหว แมทรู้สึกแปลกใจ แต่เมื่อหันหน้ากลับมามองที่เส้นทาง เขาก็พบว่าตนเองลืมไปเลยว่า ข้างหน้าเป็นทางโค้งหักศอก แมทพยายามลดความเร็วเพื่อเข้าโค้ง แต่ไม่ทันเสียแล้ว มอเตอร์ไซค์ของเขาเสียหลักล้มลง